เรามาอยู่กันที่อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอขนอมมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำ แต่แค่แหล่งท่องเที่ยวอย่างเดียวคงไม่พอ ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย พื้นที่ขนอม ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนากำลังคน รองรับอุตสาหกรรมชายฝั่งอ่าวไทย เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร ให้ตอบรับกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นหลังภาวะโควิด สิบเก้า เราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง กับศูนย์พัฒนากำลังคนแห่งนี้
สวัสดีค่ะ อาจารย์น้ำฝนจันนวลค่ะ เป็นหัวหน้าศูนย์พัฒนากำลังคนท่องเที่ยวชายฝั่งอ่าวไทยนะคะ ความเป็นมาของการจัดตั้งศูนย์นี้นะคะ เนื่องจากว่ากระทรวงอวค่ะ มีนโยบายที่จะพัฒนากำลังคนทางด้านการท่องเที่ยวหลังจากเกิดสถานการณ์ภาวะโควิด สิบเก้า นะคะ ดังนั้นก็มอบหมายให้กับทางมทรศรีวิชัยค่ะ ในการขับเคลื่อนเพื่อจะพัฒนากำลังคนนะคะ ในภาคส่วนของทางด้านการออนไลน์ก็ดีหรือ onsite ก็ดี ดังนั้นในส่วนของออนไลน์ค่ะ มทรศรีวิชัยเราก็มีแพลตฟอร์มนะคะ อาร์ ยู ที เอส มูค ในการพัฒนากำลังคนในการ Reskill Upskill และ New Skill ค่ะ ต่อจากนี้นะคะก็คือภาคของ onsite ค่ะ คัดหลักสูตรที่ดีที่สุดจากตลาดแรงงานเพื่อมาทำการ onsite ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ศูนย์พัฒนากำลังคนอ่าวไทยของเรา รับผิดชอบโดยมทรศรีวิชัยพื้นที่ขนอมนะคะ เราได้คัดสรรทั้งหมด สาม หลักสูตรด้วยกันมา onsite ให้กับพี่น้องผู้ประกอบการแรงงานและผู้ประกอบการทางด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะ ในพื้นที่นครศรีธรรมราชและพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงของจังหวัดนครศรีธรรมราช สามหลักสูตรที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะ หลักสูตรที่หนึ่งค่ะ หลักสูตรพูลวิลล่านะคะ ก็เป็นการจัดทำเรื่องการตลาดออนไลน์ การทำ marketing ต่างๆ การทำเกี่ยวกับการเขียนแผนธุรกิจให้กับผู้ประกอบการพูลวิลล่าในพื้นที่ขนอมและพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง หลักสูตรที่สองนะคะ หลักสูตรอบรมบาริสต้าซึ่งเป็นหลักสูตร best seller ที่สุดของศูนย์พัฒนากำลังคนค่ะ เรามีหลักสูตรนี้ถึง สาม รุ่นด้วยกัน และใน สาม รุ่นเราก็ได้ภาคีเครือข่ายต่างๆค่ะ ทั้งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสอง นครศรีธรรมราชนะคะ สถาบันทางการศึกษาต่างๆ กศนนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการนะคะ แล้วก็วิทยาลัยสารพัดช่างนครศรีธรรมราช ตลอดจนอาชีวศึกษานะคะ แล้วก็ภาคเอกชนค่ะ มีสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช สมาคมท่องเที่ยวของขนอมนะคะ ก็เข้ามาส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนี้ และหลักสูตรสุดท้ายค่ะ หลักสูตรนักการจัดการค่ายพักแรมนะคะ หลักสูตรนี้เราถือว่าเป็นหลักสูตรน้องใหม่ของมทรศรีวิชัย เพราะเป็นหลักสูตรที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ เราก็ได้จัดโครงการที่นครนะคะ แล้วก็ต่อยอดจนถึงจังหวัดพัทลุง ซึ่งพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่มีผู้ประกอบการทางด้านค่ายพักแรมค่อนข้างมาก และตอบโจทย์ก็เลยเชิญทางศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานด้วยนะคะ และศูนย์ของเราเข้าไปอบรมให้ค่ะ นะคะ อนาคตของศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานตรงนี้นะคะ ร่วมกับศูนย์อ่าวไทยของเรานะคะ ก็จะต่อยอดทุกๆแพลตฟอร์มในการพัฒนาบุคลากรทางการท่องเที่ยว ต่อไปข้างหน้าเราจะได้รับงบจัดสรรหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ถึงถ้าเราไม่ได้รับงบประมาณ เราก็มีภาคีเครือข่ายอย่างภาคเอกชนนะคะ ภาครัฐ เพื่อที่จะสอดรับนโยบายต่างๆนะคะ เพื่อจะขับเคลื่อนศูนย์พัฒนากำลังคนท่องเที่ยวตรงนี้ต่อไปในอนาคตค่ะ